สวัสดีค่ะ ก็พบกันอีกครั้งนะคะกับครูแพรแล้วก็รายการวาดเองก็ได้ง่ายจัง รายการที่จะสอนน้องๆหนูๆเนี่ยวาดรูปแล้วก็ระบายสีแบบง่ายๆเลยสำหรับวันนี้ครูแพรจะสอนตัวการ์ตูนที่เป็นสไตล์ญี่ปุ่นบ้างในเรื่อง One Piece แน่นอนว่าต้องวาดตัวเด่นก่อนละกันนั่นคือลูฟี่นะคะ ก่อนที่จะไปวาดกันเนี่ยน้องๆเตรียมกระดาษดินสอแล้วก็สีให้พร้อมจะไปเริ่มวาดกันเลยค่ะ
วาดวงกลมเป็นใบหน้า ตัวเป็นสี่เหลี่ยม แขนเป็นวงรี มือเป็นวงกลม ให้มือข้างขวาใหญ่กว่านิดนึงนะคะ วาดวงรีต่อกันเป็นน่อง หน้าแข้งแล้วก็เท้าค่ะ วาดเส้นโค้งไว้หลังสี่เหลี่ยมเป็นหมวก วาดเครื่องหมายบวกตรงใบหน้า วาดเส้นโค้งกะตำแหน่งผมให้สูงกว่าเส้นวงกลมเล็กน้อยนะคะ วาดตาบนเส้นนอน เครื่องหมายบวก วาดเส้นโค้ง เพิ่มเป็นแผลเป็นใต้ตา กึ่งกลางเครื่องหมายบวกเป็นจมูก ครึ่งล่างวาดเป็นเส้นปะ วาดเส้นหยักเป็นผมค่ะ แบ่งครึ่งรูปสี่เหลี่ยมวาดเส้นโค้ง เส้นตรงเป็นเสื้อ วาดเส้นโค้งตรงมือเพิ่มเป็นนิ้วมือ วาดกางเกงทับรอยโครงที่วาดไว้ ปลายขากางเกงใช้เป็นเส้นหยัก วาดขาต่อออกมาจากขากางเกง ใช้เส้นโค้งทำเป็นนิ้วเท้า วาดวงรีใต้เท้าเพิ่มเป็นรองเท้า วาดเส้นโค้งสามเส้นเป็นหมวก ตรงคอ วาดสี่เหลี่ยมไขว้ต่อกันเป็นรูปกากบาท เป็นเชือกของหมวก ลบเส้นล่างที่ไม่ได้ใช้แล้วให้เรียบร้อย เสร็จแล้ววาดเส้นที่ต้องการใช้ให้ชัดเจน เริ่มระบายสี ทุกที่ให้หยิบหนึ่งสี ระบายขอบกั้นแล้วระบายข้างในเป็นแนวตั้ง ขึ้นลงไปในทางเดียวกันนะคะ ใบหน้า มือ ท้อง ขา ระบายเป็นสีเนื้อค่ะ เสื้อใช้เป็นสีแดง กระดุม เชือก หมวก สีเหลืองค่ะ กางเกงสีน้ำเงิน รองเท้าและหมวกเป็นสีน้ำตาล เส้นคาดที่หมวกนั้นจะเป็นสีแดงค่ะ ระบายสีดำเป็นสีสุดท้าย ตรงผมและด้านในของหมวก เมื่อทำเสร็จแล้วตัดเส้นให้เรียบร้อยนะคะ น้องๆสามารถเพิ่มเติมพื้นผิวของหมวกได้โดยการขีดเส้นโค้ง ให้เป็นเหมือนหมวกฟางค่ะ
เอาละค่ะ เป็นไงกันบ้างคะกับการวาดลูฟี่ในครั้งนี้ไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมล่ะ ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ค่ะก็กลับมาดูคลิปแล้วก็วาดตามบ่อยๆรับรองว่าวาดสวยกว่าลูฟี่ของครูแพรแน่นอนสำหรับครั้งหน้าจะเป็นตัวอะไรนั้นพบกันในครั้งต่อไปนะคะสำหรับครั้งนี้ครูแพรลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ